รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆาปูเชมิ โมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานาวารังคันทัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆาปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานาวารังคันทัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพะสี่โมงครึ่งนะคะเดี๋ยวกิน ธัมมาสังฆาปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหสะสุธรรมา เป็น โชว์หน้ากำเลย อันนี้อันนี้
โซแบบไหนสาบน้ำปู
ใช่ใช่ เป็นยัง ธรรมะใส่ก็
ตัวใส่รีบ
คีทานะสวัสดีค่ะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ
คนป่วยค่ะ นี่นี่นี่เจ็ดสิบห้านะคะทุกคน อ่ะอีกสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวไป
อยากกินข้าวแอะ
เอาไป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 
นั่นเขาเนี่ยอย่างนั้นพูดนายจะจวนเขาไปตัดผม โอ้ยเขาจะทำกับข้าว
คุณคุณยายเจ็ดห้านะคะทุกคน เห็นไหม เดี๋ยวกัน เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้มาสวดด้วยกัน เดี๋ยว
หืมอุ่นโอ้เออกี้กล้องมันใจนะ
นี่ค่ะทุกคน
โอ้
ร้องไห้ร้องไห้
ตายแล้ว
อ้าวคุณยายไป ไปกัน ไปกินหิวก็ไปกินกัน ทุกคน เห็นอันนี้ไหม
เจ็ดสิบห้ากระดูก อันอย่างเขาก็เลิก
เห็นไหม เธอสวยไหมคุณยายสวยใช่ไหมกล้องกล้อง ติ๊กต็อก สวยค่ะ ขอบคุณนะคะ ผู้ที่สนับสนุนร้องไห้อีกแล้วเนี่ย เห็นไหม หานังวารังคันทัง สีวาลีจามหาเครัง อาหังวันทาวิทุระโต อาหังวันทามิ มาคุณหมอ โชว์หน่อยดิ สวยอยู่ มา คุณยายโชว์แล้ว หมอก็ต้องโชว์ มา สังฆาบูช
ภารกิจเยอะ
มา มาโชว์แป๊บนึง พาไรมานีนพรัตน์ สีสาหาสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ
หูมันสิบโต
สวัสดีครับ ป้าใช่ไหม อายุเจ็ดสิบห้าเป็นป้าใช่ไหมคะ
ผมดำอยู่แล้ว
บูชา สังฆมาหมอมาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมอโชว์ก่อนนะ สวยสวยสวยมา กลัวไม่สวยทุกคน สวยว่า อ่ะอันนี้หมอ อ่ะสวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่โธ่ เอียงเอียง
ดีค่ะ
นี่แหละทุกคน ครับป้าแม่ผมเจ็ดสิบสองโอเคค่ะ โอเคค่ะ ทุก
คุณยาย มาเถอะก็ได้ได้เอา ไป
นะโม
เรียนไปส่งมาแล้วการซื้อ
มา ไม่ค่ะ ใส่หน้าอะไรนี่เลยเลย มานี่ขอบคุณนะคะ ทุกท่านค่ะ ใครที่กดซื้อแล้ว ขอบคุณนะคะ พุทโธธัมโมสังโฆ ยาธาพุทโมนะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ต้องไปปัดปัดหน้าตู้
สังฆาบูชา
ที่ไหน
อาคีทานังวารังคันทัง
แต่ปัดหน้าตู้มันก็ได้อยู่
สีวาลีจมหาเเถรัง
ได้แต่ก็ต้องเอา
อา หังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆาปูเชมิ นะโมพุทธายะ
ยายยาย
พระพุทธ ไตร
ติด
รัตนญาณ
นี่จอผักกาด
ม ณีนพ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ
ขอทำผู้
ยา